สวัสดีนะนักตกปลาทุกท่านครับ วันนี้เราก็มางานแข่งปลาช่อนครับการกุศลครับของจากทีมงานคาเฟ่คลับนะครับ ก็เป็นเอาเงินเข้าช่วยการกุศลเกี่ยวกับเด็กอะไรอย่างเงี้ยครับบริจาคนะครับเป็นงานแข่งปลาช่อนเท็กซัสนะครับใช้ตัวเบ็ดแบบฝังอยู่ในเหยื่ออย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวมารอดูกันนะว่าจะเป็นยังไงครับทีมละ3คนนะตอนนี้ นานากำลังลงทะเบียนอยู่ใกล้เริ่มแล้วอีกแป๊บเดียวหลายทีมงานมากจะสู้เขาได้เปล่าเดี๋ยวรอดูกันโอเคครับตามมาเลยครับ เป็นไงครับคิดว่าวันนี้ ยังไง ก็รอดนี่คือ
คน
<laughs> อาต้าว่าไงครับวันนี้
วันนี้ไม่ได้มาแบบเซียนครับส่วนมากเซียนอย่างเดียวครับตรงนี้
<laughs> เซียนนี่คืออะไรปลาหรืออะไร
เซียนคนเนี่ย
<laughs> โอเคเดี๋ยวรอดูกันครับเขาลงทะเบียนกันอยู่ครับ นี่ครับหนุ่มสุดหล่อครับ กับน้าเอกนะครับนี่ผู้จัดนะครับ
นี่พี่หนุ่ม
พี่หนุ่มครับ ดีครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศการลงทะเบียนนะครับว่าไงนะเอ้ยนะตกปลาเป็นด้วยเหรอ
เอาแม่คอก
<laughs> เอาแม่คอกอย่างเดียว
เอาเสือเท่า
นี่ส่งเข้าประกวดบุคคลนะครับแต่ผมลงทีม
ครับปลาคอกเหรอปลาคอกอยู่ไหนบอกด้วยนะ
นี่เสียนแม่คอกนะ <laughs> อย่างอื่นตรงไม่เป็นนะโอเคเดี๋ยวรอดูกันครับบรรยากาศการลงทะเบียนครับ โปรแบงค์วันนี้คิดว่าจะไหวไหม เราลงเยาวชนคนเดียวแต่พวกผมแข่งทีมคุณไหวไหมเยาวชนเนี่ย
ก็ไม่รู้ล่ะครับต้องรอดู
<laughs> รอดูนะ
ผมยังไม่รู้เลยผมยังไม่มั่นใจเลย
ก็เป็นความหวังของทีมนะที่เป็นเยาวชนนะไม่เกิน16ปีนะครับก็เดี๋ยวไปลงแข่งมีกี่คน10อ่ะ
ครับผม 10
มีกี่รางวัล3อ่ะ
ไม่
ก็เอาให้ได้นะโล่อ่ะเอาให้ได้นะคือขี้หมูขี้หมาดวงอย่างเดียวอันนี้ในบุคคล
บุคคลครับบุคคล
เมาชายเดียว
เมาชายเดียว ของเราเมาชายเดียว
<laughs> โอเคใกล้เริ่มครับเดี๋ยวรอดูกันนะครับโอเค นะสวัสดีครับ นะชื่ออะไรครับ
ชื่อแบงค์ครับ
นะจากทีมงานนะครับเนี่ย
เทพ สามฤดูครับ
นี่เทพสามฤดูนี่ฤดูฝนนะร้อนแต่ฝนตกนะโอ้โหวันนี้ถ้วยจะฝนน้ำไหมเนี่ย มีเทคนิคการตกไหมนะ
ไม่ครับก็
ก็ฝากด้วยนะ ผมมือใหม่นะครับอ่อยๆให้หน่อยนะ โอเคเราดูกันนะครับนะหมานๆตอนนี้ปล่อยตัวนักกีฬานะครับลงทะเบียนกันเสร็จแล้วนะครับ นี่ โอเคเดี๋ยวรอดูกันนะจะเป็นยังไงนะครับจะหาตัวแรกได้ไหม อากาศปิดฝนตกด้วยช่วงนี้ อะไรนะเป็นไรเป็นขี้ <laughs> นี่นะครับก็เป็นชุดเท็กซัสก็ใช้ของแบรนด์ชงนะครับ ก็เป็นผู้สนับสนุนในการจัดงานวันนี้ด้วยนะครับก็ เดี๋ยวรอดูกันนะใช้เขียวๆไว้ก่อนนะเพราะว่า ไม่รู้นะเป็นยังไง โอเคตอนนี้นะเขาเดินเข้าหมายกันแล้วนะครับ ก็คือว่าใกล้เริ่มแล้วนะก็คือเล่นเราลงมี3ประเภทนะวันนี้มีปลารวมบุคคลกับรวมทีมทีมมา3คนแล้วก็ มีเยาวชนไม่เกิน16ปีนะประมาณ10คนนะ เดี๋ยวรอวัดกันดูตั้งแต่จะเริ่มแล้ว
นู่นครับเยาวชนไปแล้วนู่นเยาวชน
ประมาณ
นั่น
จะ9โมงนะครับ
ไปแล้วครับเยาวชน
เยาวชนเดินนู่นเป็นแถวเลยครับเด็กเล็กเด็กน้อยเพียบนะครับหนึ่งในนั้นก็มีเสือเท่านะน้องแบงค์ลงไปนะ ก็เดี๋ยวตัดสินที่บ่าย 3นะครับเดี๋ยวรอดูกันนะครับ โอเคฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มแล้วนะครับเริ่มทำการแข่งขันแล้วนะครับเล่นปลารวมเล็กใหญ่ไม่เกี่ยวครับ เท็กซัสนะครับ ก็ต้องส่งสายนะครับ สัตว์เอ้ย แว่นบัง รอดูกันนะ สวยเว้ยมาแล้วครับนะต้นนะครับเสือเท่านะมาแล้วโดนแล้วนะครับ เมื่อกี้หลุดไปตัวหนึ่งใจเย็นใจเย็นเต็มคอเต็มคอ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็น โอ้โหสวยงาม มาแล้วหนึ่งแต้ม นี่ไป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  โอเครอดูกันครับ ตอนนี้มันเจอตัวนะครับ แต่มันไม่วิ่งอ่ะ
วิ่งวิ่ง
มันไม่วิ่งอ่ะ โอ้โห มันไม่วิ่งอ่ะ เอออมไว้เฉยอ่ะ เสียดาย เอาไว้ไปแล้วไปไหม ต้นฮอตนะตัวที่3นะแต่ว่าหลุดไปตัวหนึ่งนะ ตัวที่2อยู่นะครับ เช็คเช็คเดี๋ยวเพิ่งวัดนะหมุนถ้าเจออยู่ก็หมุนหาตัวก่อน หมุนหาเลย อยู่ไหม ไม่อยู่นะครับ ไหลนะไหลนะแต่ไหลช้านะ ไปแล้วนะไปแล้วนะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว มันไม่วิ่งนะมันวิ่งนิดเดียวนะ เม็ดก็ไม่ขึ้นด้วยนะครับ ไปแล้วไปแล้วไปวิ่งออกซ้าย โอ้โหเย้ย วิ่งเข้าต่อเย้ย เป็ด ตอนนี้ปลาก็ขึ้นมาประมาณ10กว่าตัวนะครับก็มีเล็กมีใหญ่ค้าๆกันไปนะ แต่ว่าที่สำคัญคือตอนนี้นานาหลายท่านก็ระแวงตอนะครับพวกแบบ รากบัวตอสวะใต้น้ำเยอะมากครับ ผมก็ขาดไป2ตัวแล้วเหยื่อเมื่อกี้ก็ที่วัดไปหลุดก็ลากไป วิ่งเข้าตอนะครับ หลุดไปแล้วก็เหยื่อขาดด้วยนะโดนตอนะครับ โอเคตอนนี้ก็เริ่มเงียบแล้วตอนนี้สกอร์เสือเฒ่ามี1ตัวนะครับปลารวมทีม <laughs> โอเคเดี๋ยวเราดูกันครับ ต่อเยอะมากระแวงต่อที่สุดเลยตอนนี้ เจอแล้วครับเจอแล้วนะ น่าจะใช่นะตอนนี้น่าจะใช่ปลาช่อนนะ ผมคิดว่าน่าจะใช่นะมีเม็ดขึ้นนะเมื่อกี้ มันไม่วิ่งนะ มันไม่วิ่งนะ เงียบนะหายไปไหนแล้ว มันไม่วิ่งนะครับ
ไม้แรกโดนไม้สอง
โอ้โหไม่เป็นต่อเฉย หายเฉยนะครับ โอ้โหตอนนี้การแข่งขันตึงเครียดมากครับปลาก็ไม่ค่อยขึ้นนะ แต่ดูเมฆฝนดิครับ แล้วต้นเป็นไงฝนอย่างนี้
โอ้โห
<laughs> พูดไม่ออกบอกไม่ถูกเลยดู
ลงไม่ทัน
มาอย่างน่ากลัวนะครับ เพิ่งแข่งได้ไม่กี่เท่าไหร่เงี้ยชั่วโมงโอ้โหมืดตึ๊บเลยนะตอนนี้ทีมก็ได้ปลาอยู่ตัวเดียวนะครับ ตายแล้วจะเอาอะไรไปสู้เขา <laughs> สถานการณ์ไม่เป็นใจเลยตอนนี้โอ้แย่แย่ฝนอย่างนี้ ที่วันอื่นเสือกร้อน นี่ครับนะโชว์หน่อยครับ โอ้โหกับช่วงบรรยากาศมืดๆนะก็ยังมีให้เห็นนะ
นี่ครับผม
โอ้อ้วนสวยเลยนะครับ
มุดด้วย
โอ้ มุดด้วยมุดด้วยนะสุดยอดครับ
ครับผมมืดมาแล้วนู่น
มืดมาแล้ว <laughs> ทีมงานอะไรนะ ไวรัสทีมทาสเมีย <laughs> สุดยอดนะครับกับเมฆมืดๆนะโอ้โห นี่ครับตอนนี้ ทุกคนก็เก็บเบ็ดมารวมตัวกันนะครับเพราะว่าฟ้าฝนมานะครับมืดเลยลมแรงมาก นี่น้องแบงค์ครับรุ่นเยาวชนตอนนี้
รอดแล้วครับ
มีแต้มนะครับ1ตัวนะครับมีแต้มนะเดี๋ยวรอวัดกันดูนะครับ โอเคได้ลุ้นนะ <laughs> ความหวังของหมู่บ้านกูฝากด้วย <laughs> เอก นะนี่รวมเดี่ยวนี่ยังไง
โอ้ยวันนี้ยังกินแห้วอยู่ครับ
<laughs> โอ
ไปอีกสักพัก้จะกินเบียร์แล้วครับรออยู่
ตัวตั้งตัวตีนะเดี๋ยวนี้เป็นอย่างนี้ตลอดเลยตัวตั้งตัวตีเนี่ย อ่ะโอเคตอนนี้ก็รวมกันก่อนนะเพราะว่า
อะไรครับ
มาน่ากลัวมากนะครับ โอเคเดี๋ยวรอดูกันต่อนะครับ
ได้
นี่ครับตอนนี้ก็ฝนลงนะครับ ฝนลงแต่ว่าเราก็เอาเวลาที่ว่างนะครับ
มันวิ่งไหมบ่อนั้น
โมดิฟายเหยื่อ
มันวิ่งไหม
นะครับโมดิฟายเหยื่อ ไล่อุปกรณ์กันนะครับ โอเค ไล่กันต่อนะเดี๋ยวไล่ลุยต่อนะหลังฝนหยุดนะครับ นี่ครับบรรยากาศฝนตกอย่างแรงครับตอนนี้ นี่แม่ครัวพ่อครัวจำเป็นครับ นี่เป็นไง เขาจัดเรียกอะไรบุฟเฟ่เหรอ
บุฟเฟ่
บุฟเฟ่นะครับอาหารแบบบุฟเฟ่นะครับ
ด้วยนะครับ อันนี้เขา
ไหนนะสิงโชว์นิ้วหน่อย
วันนี้
นี่ <laughs> โอเคดูครับตอนนี้ทุกคนหลบอยู่ในเต็นท์นะครับเดี๋ยวเรามีการ กินอาหารบุฟเฟ่กันนะครับ ก็คือรายการนี้ก็คือว่ากินแบบบุฟเฟ่นะครับก็คือจ่าย600เอาเงินไปทำบุญ การกุศลนะครับ โอเคตอนนี้ดูฝนนะครับ แรงมากแรงมากครับตอนนี้แรงมากไม่มีโอกาสได้จั่วปลาเลยตอนนี้เพราะว่ามืดหมดเลยมืดขาวไปหมดเลยนะครับบรรยากาศ คนที่ไม่ได้ปลาก็เยอะมากครับปลาขึ้นไม่เยอะเลยนะวันนี้เพราะว่าตะวะใต้น้ำเยอะมากตอไม้เอ่ยรากบัวเอ่ย นะครับ โอเค รอดูกันว่าจะหยุดไม่หยุดนะครับ ตอนนี้ก็เพียงเหมือนเดิมนะฝนยังตกอยู่ตอนนี้เราฉลองแชมป์กันก่อนนะครับ น้ำแบบเหลืองๆนะในถ้วยพร้อมน้ำแข็งเย็นๆ
เก๊กฮวยเก๊กฮวยเก๊กฮวยเย็นเก๊กฮวยเย็น
เก๊กฮวยนะครับเอ้ายกโชว์หน่อย
เก๊กฮวยเย็น
เก๊กฮวยเย็นๆนะ โอ้ยโอ้ยชี้
ชื่นใจ
<laughs> เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว
ชื่นใจจัง
<laughs> โอ้ยกรถยกรถนะ
เดี๋ยวมีใครเป็นโควิดไหมเนี่ย
<laughs> เป็นด้วยกัน
ฮะ
เป็นด้วยกัน
มีใครเป็นโควิดไหมเนี่ย
<laughs>
เจ็ดแค่ โอ
ยกรถ
้
เก๊กฮวยเก๊กฮวย
น้ำเลือกสาบานน้ำเลือกสาบาน
นะสาบาน
เดี๋ยวโควิดผมไม่เป็นผมเป็นเอดส์ครับตอนเนี้ย ผมเป็นเอดส์อยู่นะใจเย็น
<laughs>
ไอ้เหี้ยโควิดยังมีวันหาย
เออ
นี่จบเลยเนี่ย
ผมเป็นเอดส์นะเอดส์ยศอยู่นะตอนเนี้ย
ฮะ
เอดส์ยศ
อ๋อ
โอเค
หาไม่ได้
พอพอพอ
วกไปวนมาคือเขา
<laughs>